การพัฒนาเยื่อกระดาษทดแทนนี่คืออะไรคะ
เส้นใยแล้วก็ความแข็งแรงของไอตัวเยื่อกระดาษที่เราจะพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ยมันมีความแข็งแรงเทียบเท่าหรือพอๆกันเลยนะฮะกับตัวเยื่อกระดาษที่ผลิตได้ในประเทศทั้งนี้เนื่องมาจากว่าเส้นใยของเยื่อกระดาษที่ผลิตในประเทศเนี่ยมันเป็นบ้านเราเป็นไม้เมืองร้อน เส้นใยก็จะสั้นนะฮะความแข็งแรงก็มีระดับนี้แหละ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัว raw material หรือวัตถุดิบของของเยื่อกระดาษทดแทนที่เรามาทำเนี่ย โดยมากมีทั้งบรรจุภัณฑ์มาจากต่างประเทศ หรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากเส้นใยที่มันยาว
ค่ะ
เพราะงั้นเมื่อเรารีไซเคิลกลับมาเนี่ยความยาวความแข็งแรงของเส้นใยทัดเทียมกันเลย
แล้วส่งผลดีกับธุรกิจเรายังไงบ้างคะ
ครับที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็จะเป็นเรื่องของต้นทุน
ค่ะ
เอ่อเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยที่ความแข็งแรงความความความยาวของเส้นใยเท่าๆกันนะฮะตัวเส้นใยสั้นของบ้านเราที่ผลิตขึ้นมาได้ใหม่ๆเป็นเยื่อเยื่อเยื่อแรกเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
ราคามันก็สูงกว่าเยื่อรีไซเคิลอยู่แล้ว
ค่ะ
เอ่อเราสามารถที่จะช่วยลดต้นทุนให้กับลูกค้าเราประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทรัพยากรโลกมีอยู่อย่างจำกัด ถ้าเรารู้จักคิด รู้จักใช้ เราก็จะใช้สอยได้อีกนาน เหมือนแนวคิดของผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้นะคะ และเช่นเคยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้ คลิกเข้ามาชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงค์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ๋อ อ้าว แล้วยังไงต่อครับน้องมิกครับ
ก็กดเลือกคนที่พี่จะส่ง
อืม
เสร็จแล้วกดส่ง
อ๋อกดเลือกคนที่พี่จะส่ง แล้วกดส่ง
ครับ
แค่นี้แหละ
ครับ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
อุ้ย
จดอะไรกันอยู่เหรอคะ อุ๊ย อย่าบอกนะคะว่า จดหวยอะ
เฮ้ยแม่หลวงพี่ให้มาสามตัวตรงๆเลยเนี่ย
โอ๊ย
ไม่ใช่ครับคืออย่างนี้ครับพี่ได้รับเมลส่งคาถามัดใจเราสองคนชั่วนิรันดร์มาสิครับ แล้วในเมลนั้นน่ะบอกให้พี่ส่งให้คนอีกสามสิบสามคนพี่ก็จะสมหวังในความรักแต่ถ้าพี่ไม่ส่งแล้วก็พี่จะตกอับอับพับคู่ตลอดไป
แหมพี่โอ เมลพวกนี้มันอาจจะเป็นเรื่องหลอกลวงก็ได้นะคะ อย่าไปเชื่อเลยค่ะ
แต่ดูจากหัวแห่งพี่โอ คำที่เขาแช่งมาก็เป็นไปได้สูงนะคะ
ก็นั่นนะสิพี่โอถึงจะต้องส่งไปให้คนเหยื่ออีกสามสิบสามคนน่ะพี่จะได้ไม่ต้องตกอับในความรักไง
อืมพี่โอค่ะคาถาอะไรมันจะทำได้ขนาดนั้นคะอะถ้าดีจริงนะจะไปเที่ยวแช่งคนอื่นทำไม
ไม่เออ
เออไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อนะคะต้องนิมนต์หลวงพี่มาแล้ว นมัสการค่ะหลวง
เจริญพร
นมัสการครับหลวงพี่ครับ
พี่
ทิ้งเด็กให้เหงาอยู่คนเดียวเลย
ครับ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 
หลวงพี่ค่ะพี่โอค่ะถูก
เจริญพรทำไมฮะ
forward mail ส่งจดส่งคาถามาค่ะ
ครับ
อ๋อ
บอกว่าถ้าไม่ส่งต่อเนี่ยจะอาภัพรักชีวิตตกอับ
โอ้คุณโยมคล้ายๆเป็นจดหมายลูกโซ่
ครับเป็น
ค่ะ
อาต
ลูกโซ่ครับมีกุญแจเลยครับอาจารย์ครับ
อาตมาก็เคยเจอฮะจดหมายลูกโซ่สมัยอาตมาเป็นเณรแต่อาตมาไม่หลงกลเชื่อเพราะอาตมาเป็นคนฉลาด
ค่ะ ค่ะ โอ
จดห้มายก็เขียนบอกถ้าคุณอยากจะรวยนะวิธีง่ายๆส่งเงินมาให้เราหนึ่งร้อยบาทแล้วเราจะบอกวิธีทำให้รวยได้
อ่ะ
หนึ่งพัน บาทเลยโอ้โหอาตมาก็ดีใจใส่ไปเลยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งอาทิตย์กลับมาโอ้โหประทับใจมากก็เขียนบอกเลยวิธีได้เงิน หนึ่งพัน บาทง่ายนิดเดียวก็หาคนโง่ๆอย่างคุณน่ะส่งมาสักสิบคน
เออ
คุณก็ได้เงิน หนึ่งพัน บาทไปใช้แล้ว
ง่ายนิดเดียว
แต่ยุคนี้มันเปลี่ยนไปสิเมลชอบเป็นแบบว่าลูกโซ่แล้วเป็นแบบจบด้วยการแช่งถ้าไม่ส่งต่อจะอาภัพออบโชคโลกแทรกพ่อแยกแม่หนีพี่ตายควายหายสองตัวอะไรประมาณนี้
ค่ะ
จริงๆไอ้เมลพวกนี้ก็มันแค่บ่งบอกให้รู้ว่าโอ้มันเป็นเรื่องเลวไหลไร้สาระมีแต่คนโง่ทั้งที่จะหลงเชื่อนะ
อ่า
อีกอย่างหนึ่งก็ไปเป็นการเพิ่มเนื้อที่ให้ให้บล็อกเขาเต็มซะเปล่าๆ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันอยากชักชวนให้มาส่ง forward mail ดีๆให้คนได้เอาไปใช้จะได้มีคุณค่ากันขอเจริญพร
สาธุ